เอาละก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่channel ฝันกลางวันนะครับผมนะฮะคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ ผมเล่นน้องเนยนะครับ บัตเตอร์ฟาย กดใน rank con ยี่สิบ ดาวบวกๆนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นตัดออกจากไฮไลท์การ stream นะฮะก็จะการ stream เนี่ยผมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างจะทิ้งไว้ให้ผม stream ที่ Facebook นะครับส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยการออก item ก็เซตเป็นอันดับหนึ่งครับของของที่เล่น บัตเตอร์ฟาย ไว้เนาะนะครับก็ยึดตามเข้าไปส่วนอ่า rune นี้ผมก็ใช้ตามนี้นะฮะ Onslaught สิบนะครับผมสปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับเป็นเซตเจาะล้วนไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวในเกมเล่นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยนะครับผมก็เล่นกับเพื่อนๆใน stream นะครับใน channel นะโอเคไปดูกันเลย
เอ้าเหรอ
ได้ก็
Welcome to Arena of Valor.
เออ แค่ชิมค่ะ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
แค่ชิมทีละนิดเนาะ
Prepare to engage.
มันหิวอ่ะ
ดูดาบน้ำแข็งนี่สิคะ
หิวแบบรู้หิวมากๆกินกินได้คำเดียวก็อิ่มแล้วบ้าเอ้ย
Death, you never see it coming.
เสียดายจัง แช่เอาไว้กินพรุ่งนี้อีก ขัดสู่เลนนะ
โอ้โหโหโห
My blade quivers.
เฮ้ย ไปเอากันจริงเหรอ เชี่ย
สวย
Prey acquired.
ซูเปอร์แมนมานะ
เจอคนเล่นบัสนี่
ถอยมาถอยมาถอยมา
ทีไรโดดมั่วตลอดเลย เฮ้ย พี่เมนบัสว่ะ
เดี๋ยว นี่ไม่ได้ขิงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ขิงเจ็ด
ฝีมือได้
My blade quivers.
กลางไหวป่ะ
มาเร็วมาเร็ว
เอาละพี่มาพี่มาดึงเลยดึงได้ดึง
Time to die.
อืมอยู่ไหน
กลางไปช่วยล่างได้นะ
เชี่ย
เดี๋ยวนะรอพี่เร็วสิเอามันเออ
สวยสวยสวย
อืม
Enemies missing.
ยังมีเวลสี่ใช่ไหม
ไปไหนละ สามสี่
มังกรเกิดนะ
ไปกลางนะ
You never see it coming.
มังตีมังกรอยู่นะตีมังกรอยู่
ลุกไปกลางนะ
ฟาร์มันเดินมากลางนะฟาร์มันอยู่กลางเชี่ยรีบเอาเลย
เซ
เดี๋ยวไปดักกลางให้
My blade cuts
สวยไถกูออกมาทำไม
blade.
ไถให้กูรอดเฉยว่าเอ้ย
Blood required.
ทีเดียวอ่ะไม่ได้ว่ะคิวเลนหายนะ
คิวเลนกลับเข้าบ้านไปแล้ว
เอาแล้วต่อไหมผมกำลังมา
เอาได้เอาได้เอาได้
เอาเปล่า
เอาได้ถ้าเอาได้เอา มันหิวขนาดนั้น
ผมตัดอยู่เอาเลย
เอาได้นะ
And run
เชี่ ย
เฮ้ยเขี่ยไม่โดน
for you.
อ่ะอ่ะ
แม่งเลย
กูเอาไม่ได้ละเอาไม่ได้ละหนิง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 
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
สิบวิค่ะ
ขอพี่ฟาร์มก่อนขอพี่ฟาร์มก่อน
โอเค
ดึงได้ปะดึงได้ปะ
จับไปไหม
ลองซูเปอร์แมนนะ
โอ้โห เฮ้ยคิวเลนมาคิวเลนมาคิวเลนมายังไงยังไง
ไปคิวเลนไป ถอยก่อนได้นะ ไม่มีเลือดนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเออถอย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 มันมีน้ำแตกแล้วมันมีน้ำแตกถอยกลับมาไอ้หนิงกลับเข้ามา
ถอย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  ถอยเลย ถอยเลย
Time to die.
ดิ โอ้โหหนิงเองลอยเพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่ได้แล้วพี่กลับกันเลยผมรอให้
ไอดอลจัด โคตรไอดอลเลยไอ้เหี้ยมันจะเอาเลสต่อ
กลับไปเลยกลับไปเลย
มาตีป้องกันด้วย
เอาก่อนไหมล่ะ
เข้ามันเข้าบูด้วยว่ะมันเข้าบูด้วยว่ะ
เดี๋ยวดูเลสให้
มันเข้าบูแล้วอ่ะ
เต้มาเอาเลสก่อน
อ๋อไม่จับยังไม่จับยังไม่จับ
ไม่ได้ละ
ไหน
นิ่งนิ่งนิ่งพอก่อนนิ่งนิ่งพี่ฟาร์มก่อน
โอเค
ทุกไปกลางนะ
โอเค
กลางให้
การหนึ่งปองสี่
กำลังวิ่งขึ้นไปกำลังวิ่งขึ้นไป
มาพี่ พี่พี่ขึ้นมาพี่ผมรออยู่
พี่วิ่งอยู่นิ่ง
My blade cuts deep.
มาแล้วพี่แก มาแล้วพี่แกมาแล้ว
ดึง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 เอาตัวนึง มันมีน้ำแตกมีน้ำแตก
ดูดเข้าป้อมไปสองสองตัวสองตัว
ไม่ได้ว่ะ damage ไม่พอแล้วไม่ได้ไหลแล้วเอ้ยได้ไหลอยู่
เอือ
ไหวเปล่า
ได้ไหลไหลไหลละไหลละ
เอาต่อต่อต่อ
เคียวเคียวเคียวทีเดียว เออสวยหนิงตายปะโหย
เมื่อกี้ใครชน
สวยสวยสวยหนิงสวยมาก
เมื่อกี้ผมเห็นใครชนกำแพงคุณดูอะวิ่งชนกำแพงนะ
<laughs>
เอามังกรเลยก็ได้
นั่นน่ะเขาโดดมาบูแล้ว
I am the blade.
I am a shadow.
ป่า การตีเลย
พี่มีผนิตนะ
ป่าอยู่ล่างนะ
โอเคโอเคพี่ไม่มีผนิตนะ
พี่เอาไวโอเลตไหม
เองดึงได้ก็ก็เอาดึงได้ก็เอา
บนสอง ผมถ่วงเวลาให้พี่ตีเลย
มันไม่มีน้ำแตกนะมันไม่มีน้ำแตกนะปลาหมึกเนี่ย
คือชิปเนี่ยไอ้เอาอันนี้ดิ
Over.
ไม่ ได้
Time to
ป่ากำลังขึ้นไปบน
วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ
<laughs> วอลตรงสกิล
อันตีหมดไปเป็น
ถอยแล้วถอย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 
เข้าสกิล
<laughs> เด็กยังว่าวเนี่ยหนิงอ่ะ
เอออีกกี่วิเนี่ย
พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนเที่ยวไปเที่ยวไป
เอาด้านเลยบนสามบนสาม
ถอยกลับมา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 
อืม
เอาปะเอาปะ
ไปอะไร
เอาป้อมได้นะ
พี่ได้ป้อมพี่ได้ป้อมข้างล่างได้ป้อมข้างบนไหวปะวะ
โอ้ย
เจ็บมันน่าจะมาเจ็บมันมา
ทำไม
Just one
โอ้ข้างบนยาวเลยว่ะ
ไปเลย
work like this.
มันเปิดห้องไว้ทำไม
ป้อมแหก
คิวเลนขึ้นไปคิวเลนขึ้นไปคิวเลนขึ้นไป
เอาเลยพี่
ไอ้นัทนัดซอยโอ้โหนิดเดียวว่ะปลาหมึกได้ปลาหมึกปะ
ปลาปลาหมึก
กูเพิ่งเลยเนี่ย
เอ้ย พี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นเอาเลยพี่ พี่เล่น นี่
คิเรนจะตายแล้วคิเรนจะตายแล้วคิเรนจะตายแล้วเต้หันกลับมาเต้หันกลับมา
นี่ พี่หลานหลานพี่ พี่หลานเออจับเอ้ยเอ้ย
สวย
เชี่ย
ผมวิ่งกันล่างให้
เราต้องได้ป้อมเฮ้ยกูฆ่าเยอะไม่มีประโยชน์
ผมมาการป้อมให้ครับไม่ต้องห่วง
นี่ไงเอาป้อมนี้
อุ้ยลงแรง
เราได้ได้ได้บนแล้วแหละได้บนแล้วแหละ
เอ้ยโอ้โหคิดตีป้อม
เลือด
มา มาสู้แมนมาสู้กัน มา ซุป
I am a shadow.
นิ่ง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 ระวังมันเพื่อนมันเติม
Hush now.
เองเองเองเป็นโลมเองเองทำอะไรไม่ได้หรอกคือไว้ก่อน
พี่เกือบตาย เฮ้ยผมไม่อยู่นะเดี๋ยวเพิ่งเข้า
โอ้โดนผลักว่ะ
เฮ้ย
น้ำแตกมาเฮ้ย
นะช่วยผมหน่อย
โอ้โห damage ตามหน่อย damage ตามหน่อย
สูตรสีไม่มีผลเลยอ่ะ พี่ตายพี่เออ
ไอ้เหี้ยมันเคี้ยวพี่ก็เคี้ยวเหมือนกันพี่เคี้ยวหมดแล้วแหละ
You'll never escape the shadows.
สูตรสีไร้ผลทันที
เที่ยวห่วยห่วย
เคี้ยวห่วยๆปลาหมึกเสียน้ำแตกไปแล้วยังวะ
ยัง
รออยู่เลยเนี่ย
เนี่ย
นั่นไงใครผมไง
ไม่เสีย
ให้เอาป้อม เออ
เอาเลยพี่อุ๊บ
มันได้ป้อมมันได้ป้อม
กำลังไปนะกำลังไป เอามังกรไหมเฮ้ยไม่ทันว่ะ เดี๋ยวไปจัดการล่างก่อน
เกมตามไม่ทันเดียว
กำลังไปหนิงหนิงกำลังไปดึงได้เอาดึงได้เอา
เร็วๆเข้าเลยพี่ถอย
อ่ะ
เฮ้ยมันเกิดแน่เลย
Over. Time to die.
ไอโอจะเกิดแน่
Hush now.
มันตายเกิดไปกี่คนแล้วเนี่ย
ต้องรอมันเปิดน้ำโอ้ยหนิงหนิงหนักไปหนักไปโอเคมันเปิดน้ำแตกแล้วโอเคโอเคถ่วงถ่วงถ่วงถอยกลับมาไม่สู้ไม่สู้
Shadow.
โอ้ยเอ้ย
สูตรสามครับ
I'm ready for you.
เฮ้ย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 พี่สวย
ตายสองตายสาม
เอาต่อได้ไหมครับ
เจเจเกียวนะ
Left alive.
โซลัสเหือไม่ได้
สู้มันคนเดียว
ป้อมได้ป้อมปะไอ้นัดแตกคนเดียวว่ะ
สิบวิไม่ดูด
หกวิเมียนสิสองวิป้อมเอาได้ถึงไม่ป้อมนะ
ไอ้เชี่ยกูไม่กล้าคิวอ่ะเนี่ย
ผมดูดให้อยู่เอาเลยเอาเลย
มันใช้ผีเสื้อมันใช้ผีเสื้อโฟกัสป้อมเออโอเคถอยถอยถอยพอแล้วไม่มีคนตีไม่มีคนตีป้อม
อุ้ยจะตายไหมเนี่ย
รอห้าวิ
ยกยก
กลับบ้าน
อันสี่ห้าวิเด้อไปเพ่เอามาก่อน
มามาชื่อมันก็บอกอยู่
แอนตีมังกรเล็กเลย
วี ไอพี ห้อง
หมึกมานะ
ที่อยู่ออน
มันไม่ใช่ตีมังกรเล็กกันครับ
สวย มันอยู่พุ่มเนี้ย
แวนถอยไปผมไปหา
ไปแล้วไปแล้ว
ใจเย็นๆคือไปคือไปก่อนนะระวังนะระวัง
พี่
ไอไอซุปซูเปอร์แมนอ้อมซูเปอร์แมนอ้อม
ระวังนะซูเปอร์ซูเปอร์นะซุปอ้อมนะระวังนะ
ถามว่าพี่กำลังไปเติมพี่กำลังไปเติมพี่กำลังวิ่งไปเติมเข้าได้เข้าเข้าได้เข้ากำลังมากำลังมา
ดูดรอเลย
ได้ซูเปอร์แมน
ตัวแมปแล้วป่าไม่อยู่ไว้ใจได้
อ่าหนีไปแล้ว
ป่าอยู่กลางโซ่หนึ่งวิโอเคได้
ไปอยู่กลาง เอาดากเอาดากมันปะ
ผมดูดูผมไล่ป่าให้เอาเร็วเลย
ได้นะ
พี่ตีดากมันจะไม่ไหววะ
ไปไป
ต้องมีเพื่อนอะไวโอไม่ไหวอะ
ไป
ไอ้บัตเตอร์ฟลายดิบัตเตอร์ฟลายไม่ไหว
กำลังมา
แวะแวะไม่เชื่อตีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล่อเอง
เชี่ยกูจะแตกเจ็ด
มีช็อตเน็ตปะสวย
อ๋อ
กูก็จะแตกเหมือนกันอะกลับก่อนเด้อ
อุ้ยป่าอยู่ล่าง
แล้วแต่
ฝ่ายบนเอาล่างไหมพี่
แต่บนเรายังไม่ได้ดันคีปมาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมังกรล่าง
นี่นี่
ตอนนี้ด่านคีปมาแล้วนะ
เอามือขึ้นหลอด
รอรอรอให้น้ำแตกเฮ้ยซูเปอร์แมนข้างหลังซูเปอร์แมนลงเพื่อนอยู่
ทุบมันอันติแล้ว ป่าอุ้ยวิ่งช่วยไม่ทัน
กดอันติผิดขอโทษเพื่อน
น้ำแตกน้ำแตกแรดป่ามาป่าป่า
แตกแล้วพี่
ป่ามาน้ำแตกน้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้วระวังคิวเลนมานะระวังคิวเลนมา
ป่าเลี้ยวซ้ายที่กลาง
ป้อมด้วยโฟกัสป้อมด้วย ระวังคิวเลนมาระวังคิวเลนมา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเฝ้าตรงนี้ให้คือคือ
ป้อมป้อมโฟกัสป้อมโฟกัสป้อม
กิเลนมาแล้ว
คือเล่นมาคือเล่นมา
คิวเลนมาแล้วโอ้โหกูแตกแล้วว่ะพี่ตายนะมันได้ไหลนะระวัง
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ตายแล้วกิเลน
เฮ้ยอันตีสวยแวน เฮ้ยมามามา ใช่ มีมั่ว ห้าห้าวิสี่
ถอยไหมหรือยังไงหรือยังไง พังพังสู้พังถอยพังสู้พังถอย
เออแม็ก ดูด ดึง
I am the blade.
เฮ้ยเพียมัน
ไม่ได้ไม่ได้พี่ skill หมด
ผมเข้าแล้ว
ไม่ถึงว่ะ อันติหมดเหมือนกัน
เจ็บเจ็บ เออเอาไว้ป้อมให้เลยเอาเลย
ตีป้อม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 สวย อ๋อไวโอเลตแรงคอนว่ะ มาอยู่นะ ไอ้นัทเอ้ยความฝัน เพต้าคิว
อยู่ได้เรื่อยๆเนี่ย
<laughs>
ได้เมกาตอนไหนนะ
ฮะ
ตอนไหน
ค่าน้อยกว่าคิวเลนเกมที่แล้วแต่ว่าเก็บห้า